มีแต่เธอ มองให้ลึกลงไปที่สุดตรงกลางใจฉันนั้นมีแค่เธอ เวลาที่เธอ สะกดวิญญาณให้ลุกเป็นไฟขึ้นมาปลดใจฉันแหลกในพริบตาอาหา แค่เจอเธอเพียงจ้องมอง ก็อาจทำให้ใจหลงละเมอเพ้อเวลาที่ผ่านมา รักมาชอบหากในคืนนี้เรามีเพียงเธอไอไอไอเอาจับมือไว้ใจเป็นสั่นมีแต่ฉันและมีเพียงรักรักเธอจะรักจนสุดหัวใจไม่มีเปลี่ยนมี แต่เธอ วอนให้ฉันยืนเคียงข้างหากในนาทีนี้มีเพียงแค่เธอ เอามาเต้นกัน นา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  นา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 
เอ้ย เอ้ย เรียนโคตรหนักเลย โอ้ยจะสอนที่อะไรหนาวเนี่ย อ้าวแอม
มีอะไรเหรอบอล
ไม่รอเพื่อนในห้องก่อนเหรอ
อ๋อ มันรีบอ่ะไปก่อนนะ
อ๋อ เฮ้ยโด่ง เต็มเปียได้ไงวะ
เฮ้ยเดินเปรียวเว้ยฟาร์มทั้งเกมเว้ยถ้าออก Steel Shard เว้ย item สำคัญเว้ย
เชี่ยใช่แม่งมาช้าชิบ
โอ้โหแม่งมา
โอ้
หาย
โคตรช้าเลยว่ะ
ยมาช้าใช่ไหมเลยว่ะ
โหมึงไม่รอกูเลย
โอ้ทีหลังเร็วหน่อยดีวะเออ
เฮ้ยโด่งรู้จักน้องคนนั้นปะวะวะ
คนไหนวะ
คนที่เพิ่งย้ายมาจากนานาชาติอ่ะ
น้องฟ้าเปล่าวะ
เออใช่กวนแล้วแม่งโคตรแจ่มเลยว่ะถ้าผู้ชายคนไหนได้เป็นแฟนนะเว้ยมึงโคตรโชคดีเลยว่ะ
เออกูอยากได้ว่ะ
มึงหมายถึงกูเหรอ
เฮ้ย
เฮี
เฮ้ยเอามาดูดิ มีดาวน้องฟ้าด้วยเหรอโอ้ย
ยขอดูหน่อยโอ้เฮียโอ้มึงอะ
โอ้ยแม่งคืองกว่ะ
ของนี้แม่งใครดีใครได้เว้ย
งกว่ะ
เฮ้ย
โถ่เอ้ย
เฮ้ย ต้องไปก่อนแล้วนะเว้ย
โอ้
โอ้
ย
ย
เฮีย
ให้กูไปก่อนเว้ย
เออเฮียโอแต่มึงไม่มีกับเขาบ้างเหรอวะ
โหนี่เพิ่งไม่รู้อะเนาะ ของกูนะระดับเราโรงเรียนเว้ยนู่นไงนั่งอยู่นู่นไง
โอ้ยเชี่ยว
เฮ้ยกูไปก่อนนะกูดีเพื่อน
แม่ง
เออโชคดีว่ะ
ไปแล้วคนหนึ่ง
ไอ้เฟรม เพื่อนเขาว่าแม่งมีแฟนหมดแล้วเมื่อไหร่มันจะมีกับเขาบ้างวะ
ว่ากูยังไม่เจอสเปคที่ใช่ว่ะ
สเปคที่ใช่
อืม
ยังไงวะ
มึงอยากรู้เหรอ
เออดิ
ก็แบบมึงไง
ไอ้เฟรม
เชี่ยล้อเล่นมึงไม่ก็คิดไปจริงไปได้
ตกใจหมดเลย เราอยู่มหกกันแล้วนะเว้ยเฟรม กูว่ามึงควรจะหาแจ่มๆสักคนอ่ะ จัดก่อนจบเว้ย
พูดอย่างนี้ได้ไงวะ นี่เห็นผู้หญิงของเล่นเนี่ยเลย อ๋อแม่งรักใครต้องรักจริงว่ะ
โอ้โหมึงแม่งพระเอกว่ะ
ตอนแน่นอน ว่าแต่มึงเหอะ ไม่มีกับเขาบ้างล่ะน้องฝั่งน้องฟ้าอะไรของมึงเนี่ย
ไม่อะ
ไม่มีเลย
ไม่พลาดหรอกกูอะ
เชี่ย น้องฟ้า
ไปก่อนนะเว้ย โชคดีเพื่อน
มึงคิดเหรอว่าคนอย่างกูยังไม่มี
อ้าวเฟรมมาแล้วเหรอ
ก็คิดว่าเธอจะไม่มาแล้วสิ
แล้วแล้วเรามาที่นี่มีอะไรเหรอ
ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่อยากเจอ
แล้วทำไมต้องเป็นที่นี่ด้วย
อยากรู้เหรอ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนไง
เฟรมทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยแกทำไมช่วงนี้เอ็มกลับเร็วเลยวะ
โอ้ใช่ว่ะยังสงสัยเหมือนกันขับเร็วมากอ่ะแอมอาจจะมึนยาก็ได้
เออแต่เมื่อวานฉันเห็นอยู่ซอยข้างหน้าตรงนี้
มันมืดมากเลยนะเว้ยตรงนั้นอ่ะ แอมจะเป็นใคร ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันอยากรู้นะเว้ย
เฮ้ยแก แก วันนี้การบ้านเลยมาก
การบ้านการบ้านเหรอ
คณิตไงแกคณิต
มีส่งเว้ย
ใช่ อ้าวแอม มานั่งก่อนดิ
มาแล้วอ๋อ
เพื่อนๆวิชาสุขศึกษาของครูจารีรัตน์อ่ะเราจะต้องทำรายงานด้วยกันนะ ในกลุ่มของเราอ่ะก็มีเฟรม มีโดงมีโอ แล้วก็มีพวกเธอทั้งสี่คนแล้วเรานำมาทำกันที่โรงเรียนพรุ่งนี้นะโอเคโอเคเปล่า
โอเค แก ฉันหิวอ่ะ
โอ้ยไม่กินข้าวแต่เช้าคือไม่กินเหมือนกันแกเนี่ยรอพวกผู้ชายก่อนให้มันมาแล้วก็ไปกินข้าว
เออหิวหิวหิว
หิวมากเหมือนกัน
กันแหละแก
เอ้านั่นไงมากันแล้ว
เอ้าหวัดดี แล้วไหนเฟรมอ่ะ
อ๋อเฟรมเหรอ วันนี้ยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวคงมาแหละ
เอ้าไอ้มันยังไม่มาอีกเหรอ
อ๋อ แอมยังไม่มาเหมือนกัน เดี๋ยวก็คงมาแหละ
มานั่งกันก่อนสิ
เดี๋ยวดูซิวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง ไหนมีอะไรบ้างเอ่ย
โอ้ย
เราหิวข้าว เฟรมพาเรามาที่นี่ทำไมอ่ะ
ไม่รู้จริงๆเหรอ วันนี้แอมแต่งตัวสวยมากเลยนะ
ตัวก็หอมหอม
เฟรมหมายความว่ายังไงอ่ะ
ก็หมายความว่าอย่างนี้ไง
เฟรม ไม่ป้องกันหน่อยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก ครั้งเดียวเอง
ไม่นะเฟรมถ้าเราเกิดท้องขึ้นมาจะทำยังไงอ่ะ
โถ่เว้ย บอกว่าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไง
เฟรมจะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย นี่มันก็เที่ยงกันนะเว้ย ทำไมเฟรมกับแอมยังไม่มาอีกวะ
นั่นดิ ข้อมูลก็อยู่ที่แอมซะด้วย เราคงไม่ได้ทำงานกันแน่เลย
โถ่เว้ย ไม่ไหวแล้วนะเว้ย วันนี้ไม่ต้องทำอะไรกันพอดี ทำไมนัดไม่เป็นนัดวะ
เฮ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่พรุ่งนี้ก็ได้ พวกเขาสองคนอาจจะมีธุระจริงนั่นแหละ
งั้นขอโทษทุกคนด้วยนะ พรุ่งนี้ก็ค่อยมาทำใหม่ก็ได้
ไม่เป็นไรเว้ย โอเคเว้ย
รีบๆล่ะ เพื่อนรอที่โรงเรียน เขาจะสงสัยเอาเอง แล้วอย่าลืมล่ะ ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาด เข้าใจไหม
นั่นดิ ใช่ ใช่ทำไมไม่ยอมโทรมาบอก อ้าว แอมแกไปไหนมา รู้ไหมว่าเพื่อนคนรอแกทำงานอยู่นะ
ทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้อ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
แอมบอกมานะว่าแอมไปทำอะไรมา
ใช่ใช่ใช่บอกมาเลยว่าไปทำอะไรมา
ถ้าเราบอกพวกเธอแล้วอ่ะอย่าโกรธเรานะ
ฮะ อะไรนะ
อะไรนะ
เราไม่คิดเลยนะว่าแอมจะทำตัวแบบเนี้ย
ใช่แอมเราผิดหวังในตัวแอมมากเลย ต่อจากนี้แอมไม่ต้องมายุ่งกับพวกเราอีกแล้วนะถ้าเธอคิดจะทำอะไรเธอก็เชิญเลย
เออไอเชี่ยเฟรมหายไปไหนวะไม่เห็นเลยวะ
เออ นั่นมาทำงานก็ไม่มา
เฮ้ยไอ้จอร์ดมึงเห็นเฟรมบ้างเปล่าวะ
ฮะ
กูถามว่ามึงเห็นในเฟรมไหม กูถามว่ามึงเห็นในเฟรมบ้างหรือเปล่า
ฮะเกมเหรอเล่นอยู่เนี่ย
มึงพอเถอะ วันนี้มึงคุยกับมันไม่รู้เรื่องหรอก
เขาเรียนไม่มาไม่เขาเรียน
สาวๆทำอะไรกันอ่ะ แล้วเป็นอะไรหน้าบึ้งกันเชียว
ไม่ต้องเลยนะทำไมเพื่อนพวกเธอถึงทำแบบเนี้ย
ฮะ
ฮะเฟรมเหรอกูเห็นอยู่ลานเกษตรเหรอ
อืมเมื่อตอบพรุ่งนี้เลยล่ะมึงอยู่เลยนะเล่นเกมเลยมึงเล่นเกมไปเลยแล้วมึงเงียบนะ
เชี่ยกูว่าแล้ว ว่าทำไมไม่มาทำงาน
ต่อไปเนี้ยพวกนายไม่ต้องมายุ่งกับพวกเราเลยนะ
ใช่ ต่างคนต่างอยู่เลย น่าเกลียดที่สุด
ค่ะค่ะโอ้ไปแล้วค่ะไปแล้ว โถ่เว้ยเพราะเฟรมคนเดียวเลยทำเรื่องแบบเนี้ย
เออเพราะเฟรมคนเดียวเลยอะ ต่อไปนี้เราไม่ต้องมายุ่งกับมันเลยนะ
เฮ้ยยังไงมันก็เพื่อนมึงนะเว้ยมึงจะไม่ช่วยอะไรมันหน่อยเหรอ
เชี่ยจอร์ด
เพื่อนอะจะดีจะช่วยยังไงอะมันก็เป็นเพื่อนนะเว้ย ถ้ายังเห็นมันเป็นเพื่อนอะยังไงก็ไม่ควรจะทิ้งมันนะ
เชี่ยจอร์ด
คมบาดกางเกงในกูขาด
มึงไปเอาคำพูดแบบนี้มาจากไหนวะไอ้จอร์ด
อ๋อพ่อกูบอกไว้ตอนเด็กๆอ่ะพ่อกูกลัวกูไม่มีเพื่อน
เอองั้นพวกเราไปหาเฟรมกันเถอะ
ไปไป
เอ้าพวกมึงไปไหนกันอ่ะ
ไอ้เฟรม ไอ้เชี่ยเฟรม
มึงมีอะไรวะ ทำหน้าเครียด
ไอ้เฟรม กูรู้เรื่องทุกอย่างแล้วนะเว้ย
เออทำไมมึงทำอย่างงี้วะ
ใช่แม่ง ทำไมมึงไม่ชวนกูวะ
นอกเรื่องละมึง กูรู้เรื่องทุกอย่างแล้วนะเว้ยเฟรม ทำไมมึงทำกับแอมอย่างนี้วะ
ก็ตอนนั้นกูมีอารมณ์นี่หว่า
ไหนมึงเคยบอกไง ว่าเวลารักใครก็ต้องรักจริงอย่ามองผู้หญิงเป็นแค่ของเล่น
กูพูดไปอย่างนั้นแหละ ถ้าเป็นพวกมึงอ่ะ มึงก็ทำ กูไม่ทำเว้ย มึงเคยยินปะ มีเซ็กในวัยเรียนอ่ะก็มาจุดเทียนกลางสายฝน
แต่เรากางร่มแล้วจุดเทียนได้นะเว้ย
เกือบซึ้งแล้วมึง กูรู้เว้ยว่ามึงมีอารมณ์ แต่พวกเรายังเรียนหนังสือกันอยู่นะเว้ย มึงจะทำอะไรอ่ะ มึงควรจะคิดสักนิดนะ
พวกกูยังเห็นมึงเป็นเพื่อนอยู่เลยนะเว้ยกูเลยมาบอกมึง
เออเออ พวกมึงไปได้แล้ว กูอยากอยู่คนเดียว
ลูกผู้ชายอ่ะ เราก็ทำอะไรแล้วเขารับผิดชอบเว้ยเฟรม ยังไงมึงยังมีพวกกูนะ ไปเว้ย
เฮ้ยแกวันนั้นพวกเราพูดแรงหรือเปล่าวะ
นั่นดิแอมคงเสียใจแย่เลยนะ
จริงๆเราไม่น่าจะทำกับแอมแบบนั้นเลยนะ
แกฉันทิ้งไม่ลงจริงว่ะยังไงอ่ะมันก็เป็นเรื่องของเรา
ใช่พวกเราต้องทำอะไรสักอย่าง
ใช่งั้นเราไปหาแอมกันเถอะ ไป
แอม เราขอโทษเรื่องวันนั้นนะ
ใช่พวกเราไม่น่าพูดอย่างนั้นกับเธอเลย
ไม่เป็นไรหรอกเราผิดเองแหละที่ทำแบบนั้น
ว่าแต่เฟรมได้ป้องกันหรือเปล่า
เฮ้ย
พวกเธอเราจะท้องหรือเปล่า
ไม่เป็นไรแกเรามีทางแก้ นี่ยาคุมฉุกเฉินพวกเราทำรายงานเรื่องนี้พอดีก็เลยไปซื้อมา ยาเนี้ยนะเหมาะสำหรับพวกที่แบบโดนข่มขืนหรือแบบไม่มีการป้องกันอะไรแบบนี้เออพอกินแล้วอาจจะมีผลข้างเคียงเช่นปวดหัว อาเจียนแล้วก็มีเลือดกระปิดกระปอยยาเนี้ยใช้หลังมีเพศสัมพันธ์ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือสามวันเธอยังไม่ถึงทีใช่ไหมแอม
อืม
โอเค งั้นเธอกินเลยหลังจากเธอกินแล้วอีกสิบสองชั่วโมงอ่ะค่อยกินเม็ดที่สองนะ
นี่แอมน้ำกินเลย
ขอบคุณนะแค่
ช่วงเวลาที่นานที่สุด คือช่วงเวลาที่ฉันได้ให้ ได้ให้เธอไปให้หมดทั้งใจ ให้ได้ทั้งชีวิต เปลี่ยนไปทำไม ในเมื่อก็รักกันดีๆเปลี่ยนไปแบบนี้ก็คงต้องขอยอมตัดใจ มันจบ แล้วช่วงเวลาต้องทน ทน
ทำเป็นเศร้านะมึง มึงคิดว่ามึงเป็นเบ้เอ็มวีหรือไงวะ
มึงทำอะไรก็รีบทำนะเว้ยกูเห็นแอมอยู่ที่สวนร้อยปี มีเยอะก่อนเว้ย ไป
ลูกผู้ชายอ่ะ เราก็ทำอะไรแล้วเขารับผิดชอบเว้ยเฟรม
จะเหตุเพราะอะไรที่ทำให้ฉันได้พบได้เจอกับเธอวันนั้นจะเพราะบังเอิญหรือฟ้าแกล้งกันก็ไม่รู้ แต่หัวใจมันมีแต่เธอตั้งแต่ตอนนั้นและคิดไปเองบางทีก็ฝันว่ารักกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน เมื่อไรจะได้พบเจอกันอีกครั้งเมื่อไรจะได้เป็นจริงเหมือนฝัน แค่อยากจะรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะตามไปบอกรัก
เดี๋ยวก่อนแอม เดี๋ยวแอม
เราไม่มีเรื่องอะไรต้องคุยกันแล้ว
เดี๋ยวสิแอมฟังเราก่อน
ไม่ปล่อย
ไม่เราไม่ปล่อย แอมฟังเราก่อน เราขอโทษสำหรับเรื่องที่ผ่านมา ต่อจากนี้ไป เรารู้แล้วว่าเราควรจะทำยังไง เราจะให้เกียรติแอม เราจะไม่ทำให้แอมเสียใจ เราอยากจะขอโอกาสแอมอีกครั้ง โอกาสที่เราจะดูแลแอม ด้วยความรักทั้งหมดที่เรามี เรารักแอมนะ แอมรักเราไหม
ไม่
ไม่รักเราเลยเหรอ
ไม่รักก็บ้าแล้ว
น่ารักอย่างเงี้ย รักตายเลย
ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ
โอ้ไม่ใช่ ทำอย่างกับเล่นหนังคุณชายอยู่อ่ะโอ้ย คนพระเอกอยู่แล้วเว้ย เฮ้ยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยวู้ จบแล้วครับขอบคุณครับผมครับ
สามสองหนึ่ง
ขอสัญญา ว่าจะรั เพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว